สำหรับงบสื่อสาร สอง ตัวใหญ่นะครับ Advance และ True แล้วสูงกว่าคาดทั้งเราและตลาด ดี พี เอส หรือว่า Dividend Payout ตอนนี้ฮะของ True เนี่ยคิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการเดิมเรา ซึ่งมันดี เพราะว่านี่คือสิ่งที่นักลงทุน True หลายคนเรียกหาว่าเมื่อไหร่ True จะจ่ายปันผล ซึ่งอันนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ True เขาคิดว่าจะรายงานผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือว่า Subscriber เนี่ยที่เหมือนกับว่าโดน เอ ไอ เอส แย่งไป เขาบอกว่าไตรมาสสี่จะเพิ่มขึ้นแน่นอน แนะนำซื้อเช่นเดียวกันสำหรับ True ราคาเป้าหมาย สิบสี่บาทเจ็ดสิบ งบโรงไฟฟ้าขวัญใจของหลายๆท่านนะครับ กัฟออกมาแล้วกำไรสุทธิหลักหรือว่า Core Profit ไตรมาสสาม เจ็ดจุดสาม พันล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับ แต่ว่าลดลง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน เพราะว่าไตรมาสก่อนเนี่ยมีกำไรพิเศษมา ห้าจุดหก หมื่นล้าน ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนในไตรมาสนี้นิดหน่อยประมาณเกือบร้อยล้าน ประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะ อันนี้คือตัวเลขที่ออกมา ตลาดก็ตอบรับในเชิงกลางๆนะฮะ ไม่ได้บวกไม่ได้ลบนะครับ แต่กำไรนี้ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับ ไตรมาสละ เจ็ดจุดสาม พันล้านของกัฟแทบจะเท่ากับแบงค์ใหญ่แบงค์หนึ่งละ เพราะแบงค์ใหญ่แบงค์หนึ่งเนี่ยกำไรไตรมาสละหมื่นล้านนะครับ แล้วเรายังแนะนำซื้อครับสำหรับกัฟเพราะว่าแรงหนุนจากการเติบโตของความมั่นคงของกำไร การวางตำแหน่งในเชิงกลยุทธ์ในฐานะผู้นำของธุรกิจสาธารณูปโภคก๊าซเราคิดว่ากัฟอยู่ใน position ที่ดีนะครับ เพราะนั้นเราแนะนำซื้อ